ปัจจุบันกรุงเทพมหานครส่งเสริมให้สวนสันติชัยปราการ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของย่านบางลำพู ผ่านวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำและลำคลอง โดยใช้เรือเป็นพาหนะสำคัญ สื่อให้เห็นในประติมากรรมภาพนูนสูงขนาดใหญ่ที่ประดับอยู่ในสวน บอกเล่าถึงวิถีชีวิตของชาวบางลำพูในแต่ละยุคสมัย เริ่มจากสมัยอยุธยาถึงกรุงธนบุรี ชุมชนบางลำพู คือแหล่งพักค้างแรมก่อนเดินทางต่อทางเรือ สมัยรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่สองถึงรัชกาลที่สี่ ย่านบางลำพูเป็นชุมชนค้าขายสินค้าขนมไทยที่เลื่องชื่อ สมัยรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่เจ็ด บางลำพูกลายเป็นศูนย์กลางด้านดนตรีไทย และการแสดงด้านศิลปวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียง